กระทรวงกลาโหมเปิดเผยด้วยนะคะว่าในหลวงทรงรับสั่งปรับขบวนเสด็จไม่ได้ปิดถนนนานแล้วก่อนที่ทะลุวังจะก่อเหตุค่ะ พลเรือตรีธนิตพงศ์สิริเสวตศักดิ์โฆษกกระทรวงกลาโหมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่าปัจจุบันไม่มีการปิดการจราจรเมื่อมีขบวนเสด็จนานแล้วซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากขบวนเสด็จทั้งขบวนเสด็จของพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์จึงทรงมีพระราโชบายมอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดแนวทางอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้มีความเหมาะสมมีการจัดช่องทางให้เสด็จในส่วนของพระองค์และช่องทางของประชาชนในส่วนของฝ่ายความมั่นคงก็จะปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัยและดำเนินการถวายพระเกียรติต่างๆในการปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ค่ะ